สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 สิงหา 2568 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ คลิปที่ 2 ของวันนะครับ ก็จะมาทำสูตรที่เข้างวดที่แล้วให้ดูนะครับ สูตรนี้เข้าที่ 4224 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ ผลออก 324 26 นะครับ ก็สูตรนี้นะครับให้วิ่ง 9 กับ 4 นะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับมาดูคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง S ชัยชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มากันเลยนะครับ เมื่อเช้าไปซื้อกระดาษมานะครับ ซื้อกระดาษมา ของปึกใหญ่นะครับ เอาไว้มาทำคลิปให้ FC ได้ดูนะครับ ทำคลิปให้ FC ได้ดูนะครับ ก็เดินมาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 งวดนะครับ เดินมาแล้ว 7 งวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 งวด 7 งวดนะครับ เข้ามาแล้ว 7 งวดนะครับ วันนี้เป็นงวด วันที่นะครับ 1/8/68 นะครับ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย สูตรใหม่นะครับ ใช้งวดที่แล้วผ่านแล้วงวดหนึ่งนะครับในสูตรใหม่ สูตรใหม่นะครับ งวดที่2นะครับงวดนี้ใช้งวดที่2งวดที่2นะครับ สำหรับใครอยากได้สูตรนะครับใครอยากได้สูตรก็มาเรียนกับแอดได้นะครับ ทักไลน์มาแล้วก็มาเรียนกับแอดนะครับ ก็วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ สองตัวนี้เดินดีมากนะครับสองตัวนี้เดินดีมากงวดที่แล้วก็ให้9กับ4นะครับ งวดที่แล้วก็ให้9กับ4เนาะมาที่4นะครับ เอาไปที่4นะงวดที่แล้ว เอาไปที่หลักหน่วยบนนะครับ ตรงวันนี้ให้เน้นไปที่4กับ2นะครับ4กับ2ก็มาจับคู่กันนะครับงวดนี้ ก็จะได้4 4 1นะครับ 4 2นะครับ 4 3นะครับ 4 4นะครับกันเบิ้ลนะครับ4 4ก็4 5นะครับ 4 6นะครับ 2 1นะครับ 2 2นะครับ 2 3นะครับ 2 4นะครับ 2 5นะครับ 2 6นะครับ ก็มีทั้งหมด2 4 6 12 หางนะครับ12 หางก็ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับสถิติเดินดีครับสถิติเดินดี กันไว้ด้วยนะครับอันนี้ตัวกันเนาะ ถ้ามี4 6ก็ต้องมี4 9นะครับ ชอบกลับหัวนะครับชอบกลับหัวแอดก็กลับให้นะครับ แอดก็กลับให้ ครับ ลงให้วันที่นะครับลงให้ วันที่22นะครับเดือน7 68นะครับ วันที่นะครับ อย่า FC ว่าเม้นหลังหวยออกนะครับ ใช้งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับ ใช้เป็นงวดที่2เนาะ เป็นงวดที่2นะครับ หลังจากงวดแรกเข้าไปนะครับ นี่ครับงวดแรกเข้าไปเนาะ แอดก็มาลงให้งวดที่2นะครับ งวดที่2แอดก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าน่าจะติดมานะครับ2ตัวนี้เนาะ น่าจะติดมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะสถิติมันเดินดีมากนะครับสถิติยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ สำหรับ2ตัวมาตัวยังไม่หลุดเลยนะครับ เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะครับสถิติ9งวดนะครับ4กับ2นี่ตี9งวดนะครับ9งวดยังไม่หลุดนะครับ เดินดี9งวดติด นี่นะครับ อาจจะตัวเล็กนิดนึง ไปขยายเอานะครับ ติเดินดี9งวดติดนะครับ9งวดติด วันนี้เป็นงวดที่10นะครับจะผ่านหรือเปล่านะครับวันนี้เป็นงวดที่10สำหรับ FC ชอบตัวไหนก็เม้นเข้ามาได้นะเม้นเข้ามาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับเจอกันในคลิปหน้า คลิปนี้ฝาก FC เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็ เอสก็ฝากด้วยนะครับ เอสก็ฝากด้วยใครจะสั่งหนังสือนะครับใครจะสั่งหนังสือก็เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แปะลิงก์ผลิตภัณฑ์ของ Shopee ไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปสั่งกันได้นะครับ เข้าไปสั่งกันได้